สวัสดีค่ะ คุณกำลังรับชม DIP SME Academy ในหลักสูตร Digital Transformation ที่จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้ในการเพิ่มโอกาสให้กับกิจการ และการพัฒนาปัจจัยแวดล้อมที่เอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยการอาศัยเทคโนโลยีด้วยการสร้างรูปแบบการให้บริการอิเล็กทรอนิกส์นะคะ และตอนนี้ค่ะ เอิญก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ คุณตัววิสรุตเอื้ออานันต์ Head of Online Channel Management เอ ไอ เอส ค่ะ และน้องดิม Tattoo Color ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบทเรียนที่เราจะได้มาดูกันแล้วนะคะว่าการทำธุรกิจโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยเพื่อจะเข้าสู่
ครับ
Digital Transformation
Transformation
ครับ
คำนี้พูดถึงกันเยอะมากเลยในตอนนี้เออแล้วจะทำยังไงนะคะ
ฮะ
ใช่ครับ
งั้นถามคุณตัวเลยดีกว่าค่ะว่าเราจะเอาเทคโนโลยีมาใช้กันยังไงดีคะ
คือจะบอกว่า Digital Transformation เนี่ยเป็นคำที่พูดกันมาเยอะมากในปีที่ผ่านมาปีสองพันสิบแปด
ค่ะ
ใช่ไหมครับ จริงๆ ถ้าเป็นผมเองมันคือความหมายมันคือเพื่อทำยังไงก็ได้เพื่อจะหนีตายจาก disruption ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
มันก็เลยต้อง transformation
แก้เกมมาแก้เกมกัน
มาแก้เกมใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่นี้อ่ะยุคเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ คืออยากเล่าให้ฟังว่ายุคแรก ๆ ที่เรารู้จักกันคือจะเป็นยุคที่เป็นเรียกว่า E M มันตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็น M
อืม
แล้วก็กลายมากำลังจะไปเป็น A
น้องดิมเคยได้ยินใช่ไหมคะเมื่อก่อนเราจะมี
อะไรเออะก็จะ e
E อะไร A อะก็ E E E
e commerce e
อ่าใช่ไหมครับ
business อะไรมีเยอะฮะตอน
ค่ะ
ถูกครับ
นี้เปลี่ยนแล้วเป็น M business เป็น
อ่า M ก็คือ
M commerce
mobile
อ่า
ใช่ไหมครับ คือ electronic email ใช่ไหมครับ electronic commerce
ครับ ครับผม
มันก็จะกลายเป็น mobile commerce
อ่า
อ่า
mobile mail อะไรเงี้ย เริ่มเป็นอย่างอื่นขึ้นมา
อ่าครับ
นั่นคือทุกอย่างจะต้องมาอยู่เคลื่อนที่ได้ซึ่ง
ใช่ครับ
ก็คืออยู่บนมือถือนั่นแหละ
ใช่เพราะมันกลายเป็นมือถือเป็นอวัยวะที่
อืม
สามสิบสาม ของเราไปแล้ว
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนติดอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ตัวต่อไป A
A
อืม
A นี่คือพอจาก mobile คนใช้เยอะๆ ใช่ไหมครับ
ฮะ
Data มันรวมศูนย์
ฮะ
ค่ะ
คือทุกอย่างที่ลูกค้าใช้อยู่ที่ mobile นี้
อืม
อืม
ก็จะเกิดสิ่งใหม่ที่เรียกว่า Automate
อืม
ก็คือตัว A
ครับ
นะครับ หรือบางที่เขาก็ใช้ เอ ไอ
ครับ
มาทำ Automate นั่นเองนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
เช่นอนาคตอาจจะเกิดสิ่งใหม่ เช่น A Business
อืม
นะครับ A Finance
อย่าง
นะครับ
อืม
เช่นอะไรครับ A Business อย่าง
อ่าสมมติเขารู้อย่างแบงค์ใช่ไหมครับเขารู้ว่าเราโอนเงินเท่าไหร่
ครับ
เราได้เงินเดือนเท่าไหร่เขาอะไรเท่าไหร่
อืม อืม
เขาสามารถเอาจาก
อืม
Data พวกนี้แล้วไปวิเคราะห์เลยว่า เฮ้ย ต้องใช้ เอ ไอ เนี่ย
ฮะ
มาเสนอเลยว่า เฮ้ย
อ่า
คุณควรจะซื้อกองทุนราคาประมาณเท่าไหร่
อ่
อืม
คือใช้ระบบคำนวณแล้วก็
า คือเก็บข้อมูลเราปุ๊บแล้วก็ให้คอมพิวเตอร์วิเคราะห์อีกทีนึงว่าเราควรจะต้องอ่าเดือนนี้ใช้เท่าไหร่หรือว่าแบ่งเงินไปสัดส่วนไปตรงไหนบ้าง
ใช่ครับ อ่าใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
ครับเพราะแต่ละคนมีการใช้จ่ายที่ไม่เท่ากัน
ครับ
ค่ะ
เขาก็มีระบบที่วิเคราะห์แล้วก็สามารถเสนอแตกต่างกันได้แต่ละลูกค้าเลย
ก็เอาข้อมูลนี่แหละมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะบอกว่า เอ ไอ เนี่ยเราจะเริ่มเข้ามาเห็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับแน่นอนครับ
เพราะว่าทุกอย่างเริ่มเป็น เอ ไอ เอาแค่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ
ดิมเคยใช้ไหมคะโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพด้วย เอ ไอ เนี่ย
อ่าที่ถ่ายภาพแล้วเขาจะจะขึ้นว่าอันนี้ถ่ายถ่ายอาหารอยู่อันนี้ถ่ายบางบางทีถ่ายแบบคนใส่เสื้อขาวดำขึ้นหมีแพนด้า
อ่า
อ่ อ๋อมันเข้าใจผิดเข้าใจผิด
อันนั้นคือ วิเคราะห์ผิด
ใช่วิเคราะห์ผิด
อ่านิดนึง
<laughs> หรือว่าตอนนั้นขอบตาเราดำเกินไปหรือเปล่า
ครับ เออหรือหรือนอนน้อยก็
ใช่
เออเขาอาจจะเป็นมุกก็ได้นะคะวิเคราะห์ว่านี่คือแพนด้า
ไม่รู้ <laughs> ครับ ครับอันนี้เป็นได้
เนี่ยคือเอ ไอ อยู่ใกล้ตัวเรามากเลย
ครับ
นี่ล่าสุดค่ะ วงการเพลงน้องดิมต้องฟังไว้เลยนะคะ
ครับ
คือพี่เอิญเนี่ยก็คุยกับอาจารย์ของพี่
ครับ
ท่านก็ทำ research อยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยงานวิจัยของท่านคือแต่งเพลงด้วย เอ ไอ
อ่ะสมมุติอยากจะเขียนเพลงรักเงี้ยก็อ่ะเขียน love เขียนอะไรเข้าไปส่งไปปุ๊บเดี๋ยวมันประมวลมันเป็นเพลงมาเอง
คือมันจะสามารถเอาเมโลดี้ตัวโน้ตต่างๆมาเรียงกัน แล้วกลายออกมาเป็นทำนองได้เลยค่ะ
อ๋อเป็นทำนองแต่ยังไม่ยังไม่มีเนื้อเพลง
ยังยังไม่มีเนื้อเพลง
อ๋อผมตกใจนะไม่งั้นไม่งั้นผมตกงานแน่ๆเลย
แต่ก็อาจจะต้องเตรียมตัวไว้แล้วเหมือนกันนะคะ
ใกล้ๆแล้วครับเมโลดี้ได้แล้ว
อ่า
เนื้อก็ไม่น่ายากใช่ไหมฮะ
เอ๊ะแต่ปกติเราไม่ได้แต่งเมโลดี้เองใช่ไหมคะ เราไม่ได้แต่งทำนองเองใช่ไหมคะ
เมโลดี้อ่าอ่าคุณรัฐมือกีตาร์แต่งครับผม
เอางั้นต้องต้องบอกเพื่อนด้วยนะคะ
เออเออผมว่าเออรัฐ
ว่าเตรียมรับมือนิดนึง
ระวังระวังระวัง
ใช่ก็
ก็มีหลายอาชีพค่ะ
ใช่ครับตอนนี้ A พอ A เข้ามาเนี่ยเราเริ่มต้องคิดแล้ว
<laughs> ฮะ
ว่าเอ๊ะ business เราเนี่ยเรา A มาต่อยอด business เราได้ไหม
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
อืม
หรือว่าอย่างตอนนี้อย่างโลจิสติกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาก็เริ่มเอา A โลจิสติก
อืม
ก็คือเริ่มเอาโดรนเอาหุ่นยนต์
อืม
ไปหยิบสต็อกเริ่มเอาโดรนไปส่งของตาม
อืม
อาค่ะ
บ้าน
อืม
เห็นไหมครับมันก็เป็นระบบที่เรียกว่าอนาคตคือ
อา
autonomous logistics
อา
ที่แบบว่าจัดโกดังก็ไปมีมีหุ่นส่งเข้าออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนี้มัน
อาใช่ใช่
ใช่ครับ
มันไม่มีไม่มีคนอยู่ในโกดังสักคนนะแต่ว่า
ค่ะ ใช่
ของมันเคลื่อนที่เร็วมากก็ทำงานได้เร็วกว่าคนอีกครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้เขามีเอาไปส่งที่บ้านด้วยนี่ใช่ไหมคะ เอาหุ่นยนต์ไปส่งได้ที่บ้าน
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่แล้วใกล้ตัวเราก็อาจจะเป็น A ที่เกี่ยวกับ autonomous car
อา
ใช่ไหมครับก็จะรถที่ไม่มีคนขับ
อืมเนี่ย
อาจจะอนาคตรถเมล์ไทยอาจจะไม่มีคนขับแล้วก็ได้
ครับผม
<chuckles>
ถูกไหมครับ
นอกจากที่กระเป๋าจะไม่มีแล้ว คราวนี้ก็จะไม่มีคนขับด้วย <chuckles>
ก็จะไม่มีคนขับด้วย <laughs> อ่ะต่อมาผมมาเรื่องที่อยากให้
ค่ะ
ทาง เอส เอ็ม อี เนี่ยปรับตัวคือการทำเรื่อง
อืม
transformation นะครับ
อืม
คืออย่างแรกเลยว่าถ้าสมมติทุกๆบริษัทเนี่ยอยากจะเริ่มคิดว่า transformation ทำยังไงนะครับอาจจะต้องเริ่มคิดจาก foundation ที่เรียกว่า สแมค ก่อนนะครับสแมค
อืม
เนี่ยก็คือ social mobile แล้วก็
ค่ะ
analytics แล้วก็ cloud
มันคือ S M A C คือ
M A C
อืม
ใช่ครับ
ใครจะทำ Digital Transformation ต้องมี สี่ ตัวนี้
ใช่ครับเป็น
อืม
basic ก่อนเรียกว่าเป็น
อ๋อ ค่ะ
foundation คุณยังคิดอะไรไม่ออกว่าบริษัทคุณจะจะเปลี่ยน transform ยังไงคุณลองเสริมให้มี
อืม
สแมค ก่อน
อ
อืม
นะครับ Social Mobile Analytics แล้วก็
ืม
Cloud
จะว่าไปองค์กรในปัจจุบันนี้นะคะ โซเชียลเนี่ยอ่ะไม่ยากแล้ว ส่วนใหญ่ก็ใช้กันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เริ่มเข้าใจกันแล้วว่าต้องใช้โซเชียลในการทำธุรกิจกันยังไง
ใช่ครับ
mobile ก็ไม่ยาก แต่ตัว Analytics เนี่ย
ใช่
อีกหลายองค์กรเลยที่ยังไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นตรงไหน
ถูกครับ
อืม
ส่วน Cloud ก็เริ่มมีคนใช้แล้ว
ถูกครับ
ก็ใช้บริการ Cloud ต่างๆ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเราต้องมีให้ครบ สี่ ตัวนี้ให้ได้
ใช่ต้องมีสี่ตัวนี้นะครับ
ต้องเตรียมเครื่องมือไว้ก่อน
ค่ะ อืม
ใช่ครับพอหลังหลังจากที่เรามี สแมค เป็น Foundation
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องเริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่าตัวลด cost กับตัวที่เพิ่ม productivity นะครับ อันนี้เขาเรียก
อืม
accelerator
ครับ
นะครับ ก็คือเป็นพวก เอ ไอ robotic
อืม
เป็นพวกโดรน blockchain
ค่ะ
อ่า
ทรี ดี printing
ค่ะ
อ่าฮะ
อะไรพวกนี้นี่คือเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยเร่งการเกิด Digital
อา
อืม
Disruptive ให้กับบริษัท
ซึ่งทั้งหมดที่พูดอยู่นี้เนี่ยก็คือมีแล้วในปัจจุบันนี้คือไม่ใช่เทคโนโลยีในอนาคตแต่อย่างใด
อืม ครับ
ใช่ครับมีแล้วนะครับ
ค่ะ
พอพอเราเอา สอง ส่วนนี้นะครับ Foundation บวกกับ Accelerator
ค่ะ
อืม
เราจะสามารถสร้างสิ่งใหม่ ๆ ให้เกิดขึ้นได้
อ
อืม
นะครับ อย่างในอย่างในรูปเนี่ยก็จะเห็นชัดว่าอย่างอันนี้เป็น
า
Futurist ของทางอิสราเอลนะครับเขาก็มีการเอา Foundation ไปบวกกับสิ่งที่เป็น
ค่ะ อืม
Accelerator แล้วก็เกิดสิ่งใหม่
ค่ะ
ๆ ขึ้นมาเป็นเส้น
อา
อืม
ใช่ครับ ก็อันนี้เป็นเป็นหลักการของ Futurist ที่เขาใช้วิธีว่าคุณลองบวกสิ่ง
อืม
สาม สิ่งนี้แล้วลองคิดซิว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับที่เขาไกด์ขึ้นมาว่าสามารถเกิดสิ่งนี้ในอนาคต
อื
นะครับ
ม ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้ผมเข้าเรื่องของ differentiation แล้วกันนะครับ
ค่ะ
อยากให้ดูว่า design thinking เนี่ยที่เขาคุยคุยกันเนี่ยจริง ๆ มันจะมี สอง เจ้าใหญ่ๆนะครับที่เขาพูดถึงกันก็คือของ Stanford
ครับ
อันหนึ่งนะครับกับอีกอันหนึ่งคือของ Design Council
อืม
นะครับจริงๆ logic คล้ายๆกันนะครับคืออย่าง Stanford เนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณควรจะทำ empathy ก่อน empathy ก็คือถ้าแปลเป็นไทยนะครับเหมือนว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อ่า
อืม
คือผมก็เนี่ยสมมติผมอยากรู้ insight ใช่ไหม
ครับ
ผมก็จะเข้าไปคุยไปถามไปไปดู
อืม มาศึกษาก่อน
มาศึกษา
ครับผม
ว่าอยากมี pain point ยังไงมีความรู้สึกยังไง
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ <coughs> มันก็จะมี pattern ครับเขาเรียกว่า empathy map
อืม
empathy map เนี่ยก็คือคุณเคยได้ยินอันนี้อันนี้ไหมมันมันอยู่ที่
อ่า
product ที่เราจะทำนะครับ
ครับ
คุณเคยได้ยินอันนี้ไหมคุณรู้สึกยังไงกับ product
อืม
อืม
นี้ คุณเห็นอันนี้ยังไง แล้วคุณรู้สึก pain point เป็นอะไร
อืม
คุณอยากให้ product นี้มีอะไรในอนาคต
เหมือนก็ทำเหมือนทำวิจัยไปด้วย
ทำเหมือน survey เหมือนคุยว่าเขาอยากได้อะไรกับ
ครับ
product ที่เราทำอยู่
อืม
อย่างเงี้ยครับอันนี้อันนี้ก็คือการทำ empathy นะครับ
อ๋อ
พอหลังจากที่เราได้ insight เข้ามาแล้ว
ครับ
เราก็เริ่มมาทำไอเดีย
อืม
create ละ
อืมพอรู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็ต้องมาผลิตสินค้ามัน
อ่า มาผลิตสินค้าเริ่มทำ
ครับผม
prototype ตัวทดลอง
ครับ
แล้วเอาไปให้เขาลอง
อืม
ถ้าเขาลองแล้ว
อืม
เอ้ยโอเคเขาชอบ
ครับ
อ่าพอเขาชอบเนี่ยเราก็เริ่มผลิตจริงละ
อ่า
อันนี้คือคือหลักการคร่าวๆของ Design Thinking
ครับผม
นะครับ
อืม ซึ่งก็จะเห็นว่าเหล่าบรรดาบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยก็ใช้
ครับ วิธีนี้เลย
แนวทางนี้กันเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช้วิธีนี้กันทั้งนั้นนะครับ ต่อมานะครับ four action framework บ้าง
ค่ะ
four action framework เนี่ยมันเป็นคิดในมุมกลับกัน
อืม
คือมันมอง inside out
ค่ะ
มันมองนะครับ เช่นมันมันจะมี สี่ แกนหลักๆ คือลดเลิกเพิ่มสร้าง
อ่า
เราคิดง่ายๆเลยว่าสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยเราลดอะไรลงดี
อืม
แล้วดีกับเรา
อืม
อืม
ดีกับองค์กรเรา และดีกับลูกค้า
อืม
คิดง่ายๆอย่างนี้เลย เราลดอะไรได้บ้าง ถูกไหมครับ เราเลิกอะไรได้บ้าง ที่ดีกับองค์กรเราและลูกค้า
อืม
เลิกเหล้าเลิกบุหรี่อะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
เรา
อืม
อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจนิดนึงใช่ไหมครับไม่เกี่ยวนะครับ
<laughs> ไม่เกี่ยว
แต่ไม่แน่เขาอาจจะผลิตได้เยอะขึ้นไงครับใช่ไหมครับก็ไม่แน่ ต่อมาก็เพิ่มเพิ่มอะไรดีที่จะทำให้เออดีทั้งองค์กรและดีทั้งลูกค้า
ครับ
พอหลังจากที่เรารู้ลดเลิกเพิ่มแล้วเนี่ยบางทีมันเป็นคำถามง่ายๆนะครับ แต่เราไม่เคยคิดกับมัน
ฮะ
แต่พอเราคิดกับมันแล้วนะครับ
อืม
แล้วเรา list ออกมานะอย่างอย่างผมเนี่ย
อ่า
อืม
ครับทีมงานผมเนี่ยทุกปีผมจะคุยกับพวกเขา
ค่ะ
จะบอกว่าอ้าวพวกคุณอยากจะลดเลิกเพิ่มสร้างอะไรบ้าง แล้วผมก็จะให้เขาทุกคน list ออกมา แล้วผมก็จะเอาหัวข้อพวกนั้นเนี่ยแล้วเราจะรู้ว่าเราต้องไปสร้างอะไร
อืม
มันก็เหมือนเราเหมือนเรามา shape องค์กรใหม่อีกทีหนึ่งถูกไหมฮะว่าสุดท้ายแล้วเออมันจะต้องปรับแก้ตรงไหน
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ครับ
อืมเดี๋ยวเอาไปใช้บ้างค่ะดี
อืม
ครับ ซึ่งซึ่งเวลาอันนี้trick นิดหน่อยนะครับก็คือเวลาที่เราจะ
ค่ะ
differentiate เนี่ยเราลดเนี่ยเราอาจจะคิดว่าดีกับเราดีกับองค์กรเสร็จแล้ว เราคิดอีก สี่ แกน
อา
เราคิดว่าทำให้ลูกค้าง่ายขึ้นไหม
อืม
อืม
ทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกเร็วขึ้นทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันถูกลงทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันดีกว่าเดิม
อืม
คือคือเราอาจจะต้องมี
อืม
สี่ แกนนี้คิด เพราะว่าสี่
ค่ะ
แกนนี้เป็น สี่ แกนคิดที่ทำให้เราอะ shape product เราให้ออกมาดี
อืม
นะครับอันนี้เป็นเป็น four action framework นะครับ
ค่ะ
ต่อมา job to be done บ้างนะครับ job to be done เนี่ยคืออย่างอย่างอย่างในรูปใช่ไหมครับ company capability เนี่ยคือเรามีเรื่องของคน มีเรื่องของ talent ในองค์กรใช่ไหมครับมีเทคโนโลยี
ครับ
ค่ะ
ต่างๆ มี culture ในองค์กร
ค่ะ
ฮะ
นะครับถ้าถ้าเราเปรียบเทียบบริษัทเรากับคู่แข่ง
ครับ
อืม
อ่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่มันเหมือนกัน
อ่า
คือพูดง่ายๆเขาก็ผลิต product ที่คล้ายๆกับเรา
ฮะ
อืม
แต่มันจะมีส่วนที่เราต่างกันเหมือนกัน
ครับ
มันก็จะเป็นรูปวงกลมแบบนี้
อืม
ฮะก็มี
ใช่ไหมครับ
ส่วนไหน intersect กันก็จะเป็นส่วนที่เหมือน
ที่เหมือนกัน
ที่เหมือนกัน
กันครับ
ถูกไหมครับ ต่อมาถ้าเรามองในมุมมองลูกค้าเพิ่ม
ครับ
คือเอา customer อยากจะได้
ครับ
ในสินค้าของเราและคู่แข่ง
ครับ
มันก็จะเกิดวงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม
strategy ที่เราควรจะเป็นในองค์กรเราอะคือเราต้องวาง strategy ที่ลูกค้าอยากได้สินค้าของเราตรงสีดำเห็นไหมครับ
อ๋อ
และ คู่แข่งไม่มี
ค่ะ
ฮะ
ถูกไหมครับ ถ้าถ้าเราทำได้แบบนี้ก็แสดงว่าเราจะสามารถสร้าง differentiate ได้ แล้วก็ต้องมาดูว่าทำ
อืม
job to be done process เนี่ยเราจะสร้างได้ใน long term ด้วย
เหมือนกับว่าสินค้าเราก็มีจุดเด่น
ใช่ครับ
ไม่เหมือนคู่แข่ง
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าแรกมันก็จะมันแน่นอนมันก็ต้องขายดีอยู่แล้ว
อ่ามันก็ต้องขายดีถูกไหมครับ
ครับผม
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเวิร์กช็อปเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
อันนี้พอดีผมได้มีโอกาสไปเรียนนะครับ เป็นของอ่า professor Clayton
ค่ะ
นะครับ จาก Harvard Business School นะครับ
นี่เป็นบิดาแห่งเรื่องของ
อืม
disruptive innovation เลยค่ะ
ใช่ครับ ก็เขาก็มี
ค่ะ
theory ออกมาว่าเฮ้ย
ค่ะ
คุณอยากจะคิด disruptive เนี่ย คุณต้องมีวิธีคิดยังไง
อืม
นะครับอ่ะวันนี้ผมลองเอามาถามดูนะครับ
อืม
ลองคิดไปด้วยกันพร้อมกันนะครับ
ครับ
สมมติเรามีสมูทตี้
ครับ
เอาสมมติเป็นคุณคุณดิมขายสมูทตี้แล้วกัน
ค่ะ
ครับผม
แล้วบอกว่า เอ๊ะ ขายมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ฮะ
อยากจะทำให้ได้ revenue เพิ่มทำยังไงดีครับ มีไอเดียไหมครับว่าอยากจะทำยังไงดีให้สมูทตี้ขายดี
เออ ก็คงจะต้องลงโฆษณาเพิ่มในโซเชียล
อ่า
ดิจิตอลอาจจะแบบว่าสปอนเซอร์ยิง ad หน่อยแต่ว่าตรงนี้เราก็ต้อง target ลูกค้าใหม่ว่าเฮ้ยเออเป็นคนรักสุขภาพ
อ่า
วัยทำงานอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบอย่างนี้หรือเปล่าครับผม
อ๋อก็คือหา target ใหม่หรืออะไรใหม่อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เน้น
ใช่ ครับผม
channel เน้น demographic เน้นพวกนั้น
ครับ ครับ
ทางคุณเอิญล่ะครับ อาจารย์เอิญ
อ๋อเราก็จะต้องแหมจริงๆแอบรู้คำตอบอยู่แล้ว งั้นอะแต่ถ้าคนโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็อาจจะต้องมานั่งคิดว่าเอ้ยเรามาพัฒนา
ใช่ครับ
Product ของเรากันดีไหม
อืม ครับ
ใช่
ให้รสชาติมันดีขึ้น
อ่ามีเพิ่ม
อืม
ถูกใจคนมาก
รสชาติ
อืม
ขึ้น
อ่ามีเพิ่มสูตรนู้นสูตรนี้
อ่าเพิ่มท็อปปิ้ง
อา
ใช่
เพิ่มอะไรก็
ค่ะ
อย่างอย่างน้องน้องผมในทีมนะครับเขาเคย
ว่ากันไป
ค่ะ
ตอบบอกว่า อ๋อพี่ทำสมูทตี้ทุเรียนสิ
อืม
อืม
มันอาจจะเป็น innovation นะครับ
ครับ
อืม
เพราะมันไม่มีใครทำ
ฮะ
ค่ะ
แต่ถามว่ามัน disruptive ไหม มันอาจจะไม่นะครับ
อา
ฮะ
ถูกถูกไหมครับ อาจจะต้องดูตรงนั้นด้วย
ค่ะอันนั้นก็คือคนทั่วไปที่จะคิดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่
อ่า
ใช่ครับ
แล้วมันต้องคิดยังไงคะ
อ่า
อ่า
คือจะบอกว่าทุกคน Marketing ส่วนใหญ่อะก็จะมองว่า เฮ้ย เราลองทำเรื่องของ demographic นะ เราลองเปลี่ยน product characteristic เปลี่ยนสูตรอาหารไหม
อืมอืม
หรือว่าสร้างสูตรใหม่เพิ่มท็อปปิ้ง
ครับ
อันนี้อันนี้คือแนวคิดทั่วไปมาตรฐานของ Marketing นะครับ
อ่าอ่า ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เคสนี้ก็เป็นเคสจริงของ McDonald's เลยนะครับ ที่ Professor Clayton ได้ไปทำนะครับ
ค่ะ
ต่อมาเสร็จเขาก็บอกว่า โอเค งั้นคุณไปบอก Marketing นะ ให้หา job to be done ของ Milkshake
อืม
อ่า
นะครับ วิธีการหา job to be done ของ Milkshake เนี่ยคือวิธีนี้ครับ เขาเรียกว่า
ค่ะ
ethnographic research
อืม
ครับ
แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ แปลว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะ คุณไปนั่งมอง
ฮะ
คุณไปอยู่ที่ร้านของร้านค้าเนี่ย
ฮะ
แล้วไปดูซิว่าลูกค้าเขาทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะครับ ปรากฏว่าเขาได้ออกมา สาม อย่างจากการ
ฮะ
อืม
ไปเฝ้าดูนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับ อย่างแรกเลยบอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ยอดขายมิลเชคอ่ะ
อืม
ขายดีตอนช่วง เจ็ดถึงแปดโมงเช้า
อา
อ่า
อ่าอันอันนี้ได้ได้ได้ไอเดียมาแล้วนะ
น่าคิดแล้วทำไมถึงขายดีตอนเช้าอืม
อืมอ่า
ต่อมาบอกว่า เฮ้ย แล้วขายดีๆเนี่ยร้านที่อยู่ไกลๆเมือง ไกลๆกรุงเทพอะครับ
ฮะ
อ่ะไม่ใช่กรุงเทพอ่ะไกลไกลๆในเมือง
ครับ
ก็คือจะขายดีมาก
อืม
นะครับ
ชานเมืองจะขายดี
อ่าชานเมืองจะขายดีหรือบอกว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่มาซื้อเป็น
ครับ
to go ล้วนๆเลย
มา
อืม
คือไม่ไม่กินในร้าน
เข้ามานั่งกินในร้านอืมครับ
ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
อ่าพอเขาทำ ethnographics ต่อ เขาก็เริ่มไปหาคนมาทำ in-depth interview
อืม
อืม
อันนี้เป็นสูตรเลยก็คือทุกครั้งที่เราเรียกเขามาคุยเนี่ยให้เราถาม
ครับ
why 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 ไปเรื่อยๆ
อืม
ว่าทำไมคุณถึงทำอย่างนี้
อืม
พอเขาตอบมาทำไมคุณถึงทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
จนเจอ insight ที่แท้จริงของเขาที่เขาตอบออกมานะ
ครับ
ค่ะ
ครับพอพอปรากฏว่าเขาได้ออกมาอีก สาม หัวข้อครับเขาบอกว่า เนี่ยมิลเชคอ่ะก็ทำให้เขาอิ่มท้อง
ครับ
อ่าอันแรกนะครับ
อืม
อืม
อันที่สองเขาบอกว่าจริงๆโดนัทกับเบเกิลอ่ะอร่อยกว่าเนี่ยมิลเชคอีกนะ
ครับ
อืม
แต่เขาอ่ะไม่ซื้อ เพราะว่ามันเปอะมือเวลาที่เขาขับรถ
อืม
ค่ะ
เห็นไหมฮะเวลาเขาขับรถเนี่ยจับพวงมาลัยมันเปอะ
อืม ฮะ
อ่าอันที่สามเขาบอกว่ากินอันอื่นโค้กเคิร์กอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ละลายเร็ว
ฮะ
อืม
ไม่ไม่อยู่ท้องด้วย
อ่า
เขาเลยชอบมิลเชค
อ่า
อืม
อ่า
คือกินอีกแก้วเดียวอยู่ไม่เลอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถือไปอ่า to go กลับบ้านง่ายด้วย
ใช่ แ
อ่า
ค่ะ
ต่เนี้ยแต่เนี้ยไอ้หัวข้อแดงๆเนี่ยครับมันคือ keyword ที่เรียกว่า job to be done เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเกิดไอเดียครับ
ครับ
ว่าทำเป็น drive thru เห็นไหมครับเขาก็
อืม
อ๋อ
เลยเกิดไอเดียว่าโอเค
ค่ะ
คุณแล่นรถมานะ แล้วมาสั่งซื้อเลย
อืม
แล้วเขาก็รีบเปิดไปทั่วๆรอบๆชานเมือง
ครับ ครับ
อืม
เพื่อยึดตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทำเรื่อง new taste ใหม่ เช่นเพิ่มเยลลี่เพิ่มอะไร
อืมครับ
เพื่อให้คนรู้สึกว่า fun drink drive
อืม
อ่า
คือกินไปด้วยอร่อยสนุกด้วย
อ่าครับ
อะไรเงี้ยครับนี่นี่เป็นอีกไอเดีย
อ๋อ ก็คือมานั่ง
พอเขาทำตรงนี้ออกมา
มานั่งดูพฤติกรรมผู้บริโภคนั่นแหละว่าจริงๆแล้วคนที่ซื้อมิลค์เชคจริงๆแล้วเนี่ยเขาซื้อไปเพื่ออะไรทำไปเออเขาซื้อ
ใช่ใช่
พฤติกรรมการซื้อเป็นแบบไหนแต่
ใช่ครับ
อืม
คนขับรถส่วนใหญ่ขับรถแล้วมาซื้อ to go ก็ขับเข้ามาเลยทางงานก็นี้มีอันนี้ให้
ใช่ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
พอเขาทำแบบนี้ยอดขายเพิ่มเป็น สอง เท่า
ครับ
อืม
เห็นไหมครับ อันนี้ชัดเจนว่าเป็น success
และที่สำคัญค่ะ คือที่เห็นจากที่พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็คือ มิลค์เชคที่ว่านี้คือทำให้อิ่ม ก็คือมาแก้ปัญหาให้กับคนที่เอ่อขับรถไปอาจจะไปทำงานตอนเช้า ช่วง เจ็ดโมงถึง แปดโมงเช้าเนี่ย ก็คือได้กินมิลค์เชคแล้วก็อิ่มด้วย แล้วก็ไม่หมดเร็ว คือไปถึงที่หมายเนี่ยก็คือมิลค์เชคก็หมดพอดี คือไม่ได้หมดก่อนใช่ไหมคะ เพราะถ้าเกิดดื่มน้ำอย่างอื่นเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ก็ละลายหมด
ก็จะละละลายหมดแล้ว
ไม่อยู่ท้องอีกด้วย
แล้ว อ่า ใช่ค่ะ
ครับ
ครับสิ่งนี้สอนเราไว้อย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
เห็นไหมครับว่าตอนแรกที่เราเห็นมิลเชคแล้วเรายังไม่ได้ไปฟังอะไรของลูกค้าพูดเลยเนี่ย
ครับ
เราจะคิดว่าเฮ้ยเราพยายามไปเพิ่มนู่นเพิ่มนี่
อืม
อ่า
อืม
แต่จริง ๆ แล้วพอเรากลับมาฟังลูกค้าก่อน
อืม
ค่ะ
แล้วเราเอาสิ่งที่ลูกค้าพูดเนี่ยไปทำสินค้าเนี่ยมันจะเกิด
อืม
success ได้
อืม
อืม
นี่นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า
outside in นี่ใช่ไหม
outside in
นะครับ
ใช่ครับ
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่ะต่อมานะครับเขาก็ professor เขาก็บอกว่าพยายามคิดอะไรก็ตามนะให้เป็น
ครับ
สาม แกนเสมอ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นสูตรสำเร็จนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือเช่นสมมุติบอกว่าคุณคิดในแกนฟังก์ชันสิ คุณคิดในแกน emotional สิ
ครับ
คุณคิดในแกนโซเชียลสิ
ครับ
อืม
อ่ะคุณควรจะคิด สาม แกนนี้กับสินค้าของคุณ
ค่ะ
ครับ
นะครับ เช่นสมมติมิลเชคเนี้ยเขาบอกว่าฟังก์ชันก็คือนี่ไงทำให้เขาอิ่ม
อืม
นะครับ emotional ครับ entertain me
อืม
เวลาขับรถไป
อืม
entertain
อืม
นะครับหรือว่า
อ๋อที่มีเจลลี่ไงเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ
ใช่เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับได้
อ่า
อ่าค่ะ
แล้วก็ทำให้อิ่มเพิ่มด้วย
ค่ะ
ถูกไหมครับ หรือโซเชียลเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเป็น bond my kid
อื
อ่ากลายเป็นว่าทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว
ม
อ
อ
อะไรเงี้ยลูกแย่ง
ืม
า
กันดูดอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับคือคืออันนี้ก็คือลองเอาไปคิดกับ
<laughs>
product ที่เราทำอยู่เนี่ยลองคิดใน สาม แกนนี้เสมอ
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
บางทีการทำ marketing อ่ะต้องขายที่ emotional ไม่ใช่ขายที่ฟังก์ชัน
ครับ
อืม
นะครับ อ่ะต่อมานะครับอยากให้ดูอีกเคสหนึ่งแล้วกันเคสกาแฟนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถามว่าเนสกาแฟเนี่ยถามว่าอยากเขาเขามีโจทย์มาบอกว่าอยากให้ได้ market share เพิ่ม
ครับ
อ่า
อืม
เราเราจะมีไอเดียยังไงครับในการทำกาแฟ
อืม ต้องไปแย่งคนอื่นเพราะทุกคนเขาผลิตกาแฟกันหมดใช่ไหม
จะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับทำยังไงดีให้กาแฟเนี่ยมี
อืม
market share เพิ่ม นะครับคือคืออันนี้ผมผมเอาไปเร็วนิดนึงนะครับให้ดูว่าเขาก็จะคิดว่าอ๋อเราไปทำแบบมีหลายๆ
อืม ครับครับ
variety product ไหม
อ่า
ทำแบบมี instant มีกระป๋อง
อ่า
อืม
มีเป็น better taste
แบบมีพรีเมียมอะไร
อ่า
อืม
ว่าไป
ปรากฏพอเขาไปคิดแบบนี้ นี่คือ marketing ทั่วไปจะคิดอย่างนี้ก่อนเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
พอคิดแบบนี้เสร็จปรากฏว่า fail เป็น market cannibalize
ครับ ครับ
เหตุผลก็คือคนเปลี่ยนจากเดิมมาใช้ของใหม่แต่มันไม่ได้เพิ่ม
ครับ
market share
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาเขาไม่ซื้ออันเดิมไงครับ
อืม ค่ะ
ถูกไหมครับแต่กลายเป็นเรามี
อืม
overhead ในการต้องดูแลสต็อก
อา
อ่าเพราะเรามีเรามีไลน์เพิ่มเข้ามา
ต้อง
จริงจริง
อีก
เออมันเหนื่อยมี
ครับ
cost เต็มเลย
ครับ
อืม
แต่กลายเป็นว่ามันอันนี้คุณคุณไหมครับ ทุกคนจะทำแบบนี้เยอะมาก
ครับ
อืมใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะตอนนี้ professor เขาบอกว่าอ้าวคุณไปทำหา customer job ของกาแฟสิ
อืม
อ่ะเขาก็เริ่มมองกาแฟที่
อืม
สาม ฟังก์ชันเมื่อกี้ก่อน
ครับ
ค่ะ
ฟังก์ชันของกาแฟคืออะไรครับ
อืมทำให้ตื่น
ทำให้ตื่น
อา
ครับ
energy boost
ครับ
อ่ะฟัง
อืม
emotional ของกาแฟคืออะไรครับ
เอ่อ ดื่มแล้วรู้สึกผ่อนคลาย
อ่าใช่ไหมบางคนก็จะรู้สึกว่า
บางคนได้กลิ่นกาแฟแล้วอืม
กินกาแฟแล้วฉัน
อืม
สดชื่น
มีความสุขเหลือเกินอะไรอย่างงี้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับอ่าหรืออย่างโซเชียลเนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนเป็นสภากาแฟ
อืม
อา
ไว้เราคุยกัน
มานั่งเมาส์นั่งอะไรกันว่าไป
อ่า อันนี้อันนี้คือ สาม แกนถูกไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่เนี้ย professor เขาก็มองว่าอ่าโอเค คุณได้ สาม แกนนี้แล้ว
ครับ
คุณลองทำ job to be done ของกาแฟนี้เขาก็เริ่มไปสัมภาษณ์คนที่กินกาแฟต่างๆ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ ปรากฏว่า Starbucks ครับ
ครับ
เขาก็ทำออกมาเลยครับว่า โอเค ฉันน่ะจะเน้นเลยนะว่า ฉันจะทำที่ที่relax
อืมฮึ
สำหรับคนไปกินกาแฟ
ครับ
อืม
ถามว่าเดี๋ยวนี้คนเราไปกิน Starbucks เนี่ยเราชอบสถานที่เขาเห็นไหมครับ
อ่าดีไซน์
ใช่
เราอยากไปนั่ง
ชอบดีไซน์ร้านชอบอะไร
หลายคนนั่งรากงอกเลยอะค่ะ <laughs> ไม่ลุกสักที
รู้สึกดี นั่งงอกเลยนั่งยาวเลย รู้รู้ไหมครับมีคนไปสัมภาษณ์เขาว่ารู้สึกยังไงที่คนซื้อกาแฟคุณแก้วหนึ่งแล้วนั่งทั้งวัน
ค่ะ อา
ผู้บริหารเขาตอบบอกว่าเขาอยากจะขยายพื้นที่ให้เพิ่มอีก
อ๋อ
อืม
เพราะเขาบอกว่าการที่คนมีความสุขมาอยู่กับเขาอะครับมันเหมือน experience model
อืม อืม อ
อืม
เห็นไหมครับเขาจะขึ้นราคากาแฟเขาจะมีอะไรต่อ
๋อ ใช่
อืม
เขาทำได้หมดเพราะคนรักเขาแล้วครับ
ใช่ อืมใช่
อืม จริงจริง
นะครับ
หรือ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวคิดของเขา
ว่ายังไงมัน ยังไงก็ต้องซื้ออ่ะอืมยังไงก็ต้องซื้อจะจะแก้วหนึ่งต่อวันแต่ว่าสุดท้าย
ใช่ครับ ครับ
เออมันก็ได้เขาเรียกว่าได้ประสบการณ์ได้อ่าโทษคือแค่มองอย่างเงี้ยนักศึกษาเนี่ยก็เพลินเพลินตาแล้ว
<laughs> อันนี้เป็นเป็น
อ่า
เออใช่ไหม
ประสบการณ์ที่เพิ่มเติมด้วย
อ่าอันนี้เพิ่มเติมเพิ่มเติม
ใช่อ่า
<laughs> Value added ค่ะ
ใช่ครับ
และสำหรับบทเรียนนี้นะคะ เชื่อว่านักธุรกิจแล้วก็ผู้ที่ทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คงจะได้ไอเดียกันแล้ว ว่าเราจะทำ Digital Transformation เนี่ยเราจะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ และที่สำคัญเนี่ยต้องหา Job to be done ให้เจอ โดยคิดเอา customer หรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยมาเป็นหลัก
ใช่ครับ
ว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ คุณตัววิสรุตเอื้ออานันต์ Head of Online Channel Management เอ ไอ เอส ค่ะ แล้วก็น้องดิม Tattoo Color นะคะ นักร้องของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ และหลังจากจบบทเรียนนี้นะคะ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับ Digital Transformation ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะ และบทเรียนหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามค่ะ